ไปแล้วค่ะ
มื้อเช้าฝนตกค่ะ บ่ได้ออกนา
ไปเก็บ ไปเก็บหอย จะไปเก็บเห็ดแล้ว
ตอนนี้ค่ำแล้ว แต่ว่าต้องออกนาซะก่อน ถ้าบ่ได้ออกมันสิบ่ค่ำ
ไปแล้ว ไปแล้ว ไปแล้วค่ะ
หลานสาวคนสวย
กันของสาวคนสวย
ไปไหนคะ เราจะไปไหนกันคะ
จะไปนาแล้ว
ไปนาแล้ว จะไปดูหอยหอม
มาดูหอยหอม อุ้ย แม่ไปก่อนนะ เดินแล้วค่ะ ไปเก็บ ไปอาหารหอยหาแล้ว ไปเก็บเห็ดแล้ว วันหลายวันเลย แก้วกระดาหางองค์ปะปะองค์
มาฮอดนาแล้วค่ะ ระยะทางจากบ้านมานาก็ระยะทาง 1 กิโลเมตรนะคะ
โอ้ พี่ตอมไปกรีดยาง
ฝนตก ต้นยางยังเปียกอยู่เลยค่ะ ป้านาอยากออกมากรีดยางเนาะ เว้ย มาฮอดนาแล้วค่ะ ทางเข้ามาก็จะเป็นป่ายางพารานะคะ มื้อนี้บ่ได้กรีดค่ะ เมื่อคืนฝนตกตั้งแต่ตี 1 ค่ะ ฝนตกตั้งแต่ตี 1 จนแม่นเกือบเที่ยงค่ะ จึงได้ขาดเม็ดมื้อนี้ นี่เข้ามาข้างในก็จะเป็นบ้านสวนนะคะ
ถึงแล้ว
ถึงแล้ว
แล้ว ไป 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 ไปดู
ถึงบ้านสวนแล้วแหละค่ะ ไปดูหอยหอมกันดีกว่า ไปให้อาหารหอยหอมกัน
โอเค
ค่ะ อันนี้อ่างซื้อมาใหม่เนาะค่ะ ต้องรอให้มันถืกฝนก่อนค่ะ จักอาทิตย์หนึ่งตากฝนไว้ก่อน เดี๋ยวเราจะเอาไปขยายหอยหอมนะคะ ไปขยายพันธุ์หอยหอมค่ะ แต่ว่าตอนนี้มันยังเข้มปูนอยู่นะคะ ตากฝนไว้ก่อน เราไปดูหอยหอมกันดีกว่า
โอเค หอยอยู่ตัวนี้
ป่ะ เดินค่ะ
เดิน Let's go.
Let's go. ฟอร์จูนจะพาไปดูหอยหอมกันนะคะ
ค่ะ มาดูหอยหอม อุ้ย แม่จ๋า ยักษ์ขามสะพานแล้วก็ได้
อะไร
ค่ะ สะพาน
อุ้ย เมื่อคืนฝนตกนาน ฝนตกแรง
ฝนตกน้ำ
สะพานเกือบคว่ำเลยพี่น้อง เบิ่ง สะพานเฮ็ดแล้วใหม่ๆ นี่เนี่ย
ใช่
เมื่อคืนฝนตกตั้งแต่เที่ยงคืนเนาะค่ะ จนเที่ยง แล้วก็ไปงานขาวดำต่อ เพิ่งออกมา เอ้ย เบิ่ง สะพานค่อยดันขึ้น น้ำขึ้นประมาณเกือบเมตรได้มั้งเนี่ย โอ้ ดันขึ้นเยอะมากเลย หนูอย่าลงนะ เพราะว่าลวดมันไอ้นี่แล้วนะ ลวดมันขึ้นแล้ว อย่าลง ถ้าลงนั่นคือบรึบลงเลยนั่นน่ะ กลับขึ้นมา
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 จะตกน้ำ
ใช่ เดี๋ยวตกน้ำ
มันจะเปียกน้ำ
โอ้ย กระชังปลาดุก เราไปดูหอยหอมกันดีกว่า
ค่ะ ไปดูหอย ยาย
ฮะ
ดูแล้ว
ดูหอยหอม อุ้ย
ขะดอก ขะดอก แบะ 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 หอยหอม อุ้ย หอยหอม แต่เนี่ย เนี่ยไปหอยลึก โอ๊ย เจ็บ
มาให้อาหารปลาก่อนกลับบ้านค่ะ